วันนี้เจ้าภาพยินดีต้อนรับนะครับคุณจำเนียงคุณสมศักดิ์สุขเจริญ นะเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าภาพกฐิน นะที่จะได้ นำเอา กองกฐินนี้ ไปทอดนะที่จังหวัด อ่างทองนะที่วัดเขาบวชนะครับ
แล้วแชร์แชร์ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดี
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ชอบกินหรอกนะ
โอด้วยอันนี้ไลฟ์สดอยู่
ค่ะ สนใจติดต่อได้นะคะ
อันนี้งานอะไรครับ
อันนี้งานทำบุญฉลองกฐินค่ะ
ฉลองกฐิน
เพื่อที่ไปวัดเขาบวชจังหวัดอ่างทองในวันอาทิตย์นี้ค่ะ
ไอ
ได้ได้เพื่อนไปเสิร์ฟน้ำแล้ว
คนยังไม่เข้ามาดูเลยตอนนี้
มันไปเสิร์ฟน้ำแล้วมันไปเสิร์ฟน้ำ
เอาพระภูมิรับหน่อยพระภูมิมาหน่อย
อะไร
ไปเสิร์ฟน้ำไม่ยูทูบเบอร์
ก็ไปดิ
เออยิงเข้าไปใครยังไม่ได้ก็ให้ไปใครเนี่ยโต๊ะแรกเนี่ยใคร
บอกนายแอดดิ
นะขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับนะทุกท่านเลย
นะ
ไปเปลี่ยนเสื้อแล้วอีกอยู่
นะครับร่วมด้วยช่วยกัน อ่าตอนนี้
นะครับวันนี้
คณะเจ้าภาพเองนะก็
งานฉลองกฐินนะครับผม
ได้ลูกหลานนะนะ ได้ครอบครัวของ ลูกๆของพี่ส่งพี่สำรับ
ที่บางกะดีครับพอดี
นะ
น้าเขาเป็นเจ้าภาพกฐินนะครับ
ได้ครอบครัวของพี่สมพงษ์พี่สำเนียง นะแล้วก็คุณป้า นะคุณป้าแวดด้วยนะ มีน้องเล็กมีน้องมน มาช่วยงาน มาดูแลความเรียบร้อย
เอ๊ะ ทำไมคิดจะเปลี่ยนเสื้อ ก็บอกมันไซส์ไซส์มันไซส์เล็กไป
สวัสดีครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งนั่งคุยนั่งสนทนากันก่อน เอาใครจะรับประทาน ขนมถังแตกนะ
วันนี้งานฉลองกฐินนะครับผม ฉลองกฐิน
นิวถังแตก
พอดีวันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์นี้ไป
อ่าเป็นเขาเรียกว่าขนมถังแตกแบบใหม่
ที่วัดเขาบวชนะครับ
นะมีหลายไส้นะครับ
จังหวัดอ่างทองครับ
อ่าไส้มะพร้าวอ่อนไส้เผือกไส้ ข้าวเหนียวอะไรนี่นะหลายอย่างเลยมีสีสีเหลืองเหลืองมีสีม่วง นะครับเอาออกมารับได้เลยนะรับแล้วก็กลับมานั่งที่โต๊ะ อ่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกขนมถังทอง
นี่ขนมบ้าบินนะครับขนมถังแตกครับ
นะนะ ถังทอง อ่าเชิญนะครับเชิญครับ
งานฉลองกฐินนะครับผม
อ่าพวกเรา
ที่บางกะดีครับเขตบางขุนเทียน
ลูกๆหลานๆของพี่เนียนพี่ศักดิ์
จะไป ทอดกฐินกันวันเสาร์นะครับวันเสาร์อาทิตย์ครับ
นะก็
ที่จังหวัดอ่างทองวัดเขาบวชนะครับผมอำเภอแสวงหานะครับ
ทำกันทุกหน้าที่เลยนะ
ใครที่จะไปร่วมทำบุญด้วยก็ ใครอยู่ใกล้นะครับ ก็แวะไปได้นะครับ ที่วัดเขาบวชครับ
นะใครอยากจะรับน้ำดื่มก็ยกมือขึ้นเลยนะ
จังหวัดอ่างทองครับ ไปทำบุญครับ
อ่าเดี๋ยวน้องเปเปอร์จะด่วนจีเลยไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลย นะครับ <laughs> น้องเปเปอร์กับน้องใบบุญวันนี้ทำหน้าที่เสิร์ฟน้ำ
นี่ครับเจ้าภาพครับ อันนี้
เฮ้ยโทรศัพท์แม่อยู่ไหนไม่รู้วะ ก็โทรโทรศัพท์แม่ค่ะ ถ่ายรูปหน่อยเลยนะ
นะวันนี้น้องเปเปอร์บอก แต่งตัวมาตั้งแต่ตะวันยังไม่ขึ้นเลยนะ มาเพื่อที่จะ
กำลังไลฟ์สดอยู่
บริการเสิร์ฟน้ำ
กำลังไลฟ์สดอยู่ พูดเรียกคนเหมือน
นะครับ ก็ ขอให้ เรียนเก่งๆสุขภาพแข็งแรงน้องเปเปอร์กับน้องใบบุญนะครับวันนี้รับเหมาไปเลยทำหน้าที่ นะ รับผิดชอบเรื่องน้ำดื่มบริการแขก
กำลังไลฟ์สดอยู่ เรียกแขกให้หน่อย เชิญทำบุญ
เชิญนะครับนะ มาทำบุญติดต้นกฐินกันนะครับนะมากน้อยตามกำลังศรัทธาตามความสะดวกนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเลยนะที่ได้ รับเป็นเจ้าภาพนะเป็นประธานเป็นรองประธานเป็นกรรมการไปแล้วนะแต่ยังไม่พอนะเดินทางมาถึงก็
ไปทอดกฐินวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมที่วัดเขาบวชครับ
ยังมาติดต้นกฐินที่ต้นกฐินนะ ก็ขออนุโมทนานะครับ
อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ขอให้ทุกท่าน เป็นผู้บริบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์สมบัติ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มีสติปัญญาดีในการดำเนินหน้าที่ในการประกอบอาชีพในการดำเนินชีวิตนะครับ
นี่มี มีไอติมด้วยครับ เป็นคนตักไอติม คนตักไอติมกำลังเคี้ยวอยู่
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วขนมถังทอง นะจาก
ไอติมไผ่ทองเปล่าไอติมไผ่ทองเปล่า
นะขนม
นี่
เอามา
ถังทองจากคุณพยอมคุณโบ
ไอติมลูกไม้เงินค่ะ
เอามา
ไอติมลูกไม้เงินค่ะ
เอา
พร้อมบริการแล้วนะแดดร้อนสักหน่อยก็ไม่กลัวนะครับ
เจอไอติมทีเดียวยอดลดลงเลย
อยู่หน้าเตาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส
เหลือสามเลย <laughs>
ใครไปรับขนมแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์นะส่งแค่รอยยิ้มก็พอนะครับ
จะไปทำบุญกันวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมที่จังหวัดอ่างทอง
ส่งแค่รอยยิ้มก็พอแค่นี้
วัดเขาบวชครับ
นะเจ้าภาพก็ชื่นใจแล้ว
อำเภอแสวงหานะครับผม ใครที่จะไปเที่ยววันเสาร์อาทิตย์ ก็แวะผ่านไปทำบุญกันได้นะครับผม อันนี้งานฉลองกฐินครับ ที่บางกะดีครับผมเขตบางขุนเทียน เดี๋ยวพาไปดู
เอาไปเก่งมากนะน้องไทเกอร์
อาหาร กิน เมื่อกี้เหมือนเขาทำอะไรขนมบ้าบิ่นอะไร
น้องใบบุญไปเก่งมาก
เดี๋ยวพาไปดู
นะก็ฝากดูแลความเรียบร้อยทางด้านบนไว้ให้กับคุณพี่สมพงษ์ ศักดิ์บริบูรณ์นะที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับอะไรขัดตกบกพร่องก็คุณพี่สมพงษ์ก็จัดการไปเลย
อ๋อคิวเยอะเลยครับขนม
นะก็คิดว่าน่าจะมีผู้ช่วยอยู่หลายท่านนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ
อันนี้ขนมอะไรครับ ถังแตกอ๋อ อันนี้ขนมถังแตกครับผม ใครอยู่แถวแถวบางกะดีครับแวะมากินได้นะครับ
ไอศครีมรสชาติหวานมันและไอติมนะมาตรง ด้านในนี่นะอันนี้จะหลบมุมสักนิดหนึ่งนะสาวสาวสาว นะจากคณะสาวสาวสาวน้องสาวของคุณสมศักดิ์
ดูขั้นตอนการทำครับ
นะเอาไอศครีมมาบริการ ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับประทานกันนะครับก็ จริงๆแล้วของเนี่ยมีเยอะนะแต่ผมก็อยากจะ เรียนกับทุกท่านว่า อย่าทานอิ่มจนเกินไปนะเพราะว่าเดี๋ยวมีโต๊ะจีนนี่สุดยอดเลยนะครับ
ใครอยากทานบ้างกดไลค์มาครับ
โต๊ะจีนในวันนี้พิเศษเลยแล้วก็ คณะเจ้าภาพเองก็ ตั้งใจที่จะ นำโต๊ะจีนมาบริการให้พ่อแม่พี่น้องที่มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่เดินทางมาร่วมบุญในวันนี้ได้รับประทานกัน
อันนี้คุณคุณอ๋อพี่สาวพี่เม่นครับคนนี้
นะครับ
เอาไปให้ป้ากินแล้ว ไปให้พี่
นี่ครับขั้นตอนการทำครับขนมถังแตก
กราบสวัสดีครับคุณพี่มิตรมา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 สวัสดี
ฮะได้เอาไปให้แล้วเอาไปให้แล้ว พี่เอาไปไหนอะ
นะสำหรับการเดินทางไป วัดเขาบวชจังหวัดอ่างทองนะ
อันนี้งานฉลองกฐินนะครับผมงานฉลองกฐินครับจะไปทอดกฐินกันที่จังหวัดอ่างทองนะครับที่วัดเขาบวชนะครับ
สำหรับการเดินทางไปวัดเขาบวช จังหวัดอ่างทอง
วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
นอกจากท่านที่มีรถเองส่วนตัวนะ
ใครที่จะไปเที่ยวนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับแวะไป
ที่จะ ขับรถไปเองนะครับท่านก็กะเวลาว่าการเดินทางนั้นเผื่อเอาไว้ประมาณสามชั่วโมง
ทำบุญด้วยกันได้นะครับ ที่วัดเขาบวชนะครับผม
นะจากบ้านเรานี่นะ เผื่อเวลาไว้นะประมาณสามชั่วโมง นะถ้าท่านจะไปเช้ามืดเนี่ยนะท่านก็จะต้องออกอย่างน้อยนะอย่างช้าเนี่ยประมาณตีสี่ นะตีสี่ท่านต้องไปนะเพื่อที่จะได้ ไปทันในการร่วมกันถวายกฐินนะครับ สำหรับ รถบัสที่เจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้หนึ่งคัน ประมาณห้าสิบห้าที่นั่ง นะครับประมาณห้าสิบห้าที่นั่งนะจะออกที่ปากซอยสิบห้าเนี่ยนะคือซอยเนี่ยซอยสิบห้า นะที่ปากซอยนะจะมีรถบัสจอดหนึ่งคันเวลาแปดโมงวันเสาร์ นะครับวันเสาร์ก็คือวัน
นี่พนักงาน
วันมะรืนนี้นะ
พนักงานเสิร์ฟ พนักงานเสิร์ฟไอติม
ประมาณแปดโมงแปดโมงตรงนะเราจะไม่บอกว่าเลทนะเอาแปดโมงตรงแล้วกันใครที่จะไปรถบัสเตรียมตัวมาขึ้นรถเวลาแปดโมง นะครับ
ถ่ายใครถ่าย ใครถ่าย
ก็ ขออนุญาตนะเก็บค่าบริการรถท่านละสามร้อยบาท
นี่ไลฟ์สดอยู่ อันนี้ก็จะถ่าย
นะที่นั่งละสามร้อยนะครับเพื่อเอาเงินที่ถวายให้กับทางวัดไปนะครับ
นี่ครับแผนกเสิร์ฟครับ
นะส่วนในระหว่างทางที่เดินทางไปนั้นนะอาจจะแวะกราบพระไหว้พระหรือสถานที่ท่องเที่ยว นะตามระหว่างทางนะ
มีพนักงานเสิร์ฟ
อันนี้ก็ดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับแม่หนูดี แม่หนูดีแม่หนูดี บอกดิบอกเขาดิ ไปงานไปทอดกฐินวัดเขาบวช
ใครว่างก็ไปเขาชวนไป
เชิญครับนะคุณ
ซ้อมพูดก่อน
เรืองระวีบัวสกุลนะคุณพี่อ้วนนะ เชิญด้านในนี้นะครับ
นี่ครับ พนักงานเสิร์ฟตัวน้อย
แล้วก็ คณะผู้ใจบุญของเรานะครับซึ่ง คุณพี่กรอนะเชิญครับสวัสดีครับน้องหันษา วันนี้ทุกท่านทุกคนก็ มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับวันนี้เรามาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ นะกองกฐินร่วมกับคุณ จำเนียรคุณสมศักดิ์
อันนี้งานฉลองกฐินนะครับผม
สุขเจริญนะณบ้าน
คนที่เข้ามาใหม่นะครับ
หลังนี้ นะณบ้านหลังนี้นะครับเป็นที่ตั้งองค์กฐิน
ที่อาจจะไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรครับ เป็นงานฉลองกฐินนะครับ
ที่จะนำไปทอดที่วัดเขาบวชจังหวัดอ่างทอง
พอดีจะไปทอดกฐินนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมที่
ครับ
วัดเขาบวชครับอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะครับ
นะถ้าหากว่าใครสะดวกที่จะขึ้นไปนั่ง
ใครที่ไปเที่ยว
นะข้างบนก็เชิญเลยนะครับหรือว่าจะให้เอาเก้าอี้ขึ้นไปตั้งสักสิบตัว
อ่างทองนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็แวะไปทำบุญกันก่อนได้นะครับ
หรือมากกว่านั้นก็ได้นะ
เจอกันที่วัดเขาบวชนะครับผม
เออน้องๆเราช่วยดูใครที่นั่งข้างบนแล้วถ้านั่งกับพื้นเนี่ยนั่งไม่สะดวกนะครับก็เอาเก้าอี้ขึ้นไปตั้ง ตั้งด้านนอกระเบียงก็ได้ นะ ตั้งด้านนอกระเบียงก็ได้ตั้งสักสองแถว แถวละห้าตัวก็ได้นะครับนั่งพักผ่อนกัน
แม่
นะไอศครีมนะบริการตลอดเวลาครับนะ ไอศครีมนะนี่อยู่ตรงข้างบันไดนี่เลย อยู่ตรงข้างบันไดขึ้นบ้านเลยนะครับสำหรับไอศครีมหวานเย็นหอมมันนะครับ อ่าสำหรับขนมขนมแดงทอง
ไปยืนรอไม่ได้กินได้ดี
นะคุณพยอมคุณโบ
ไปยืนรอนานละไปยืนรอนานละไปถ่าย
นะครับบริการอยู่ด้านหน้าด้านหน้าบ้านนะครับอ่าขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่บริการจราจรด้วยนะอ่าเจ้าหน้าที่บริการจราจรนี่ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วยเราเหน็ดเหนื่อยร่วมด้วยช่วยกันนะครับให้เกิดความเรียบร้อยในบริเวณงานนี้
นี่ไลฟ์สดอยู่ นี่แผนก นี่ครับแม่ได้โชว์ภาพอายืนนะครับ
ท่านที่ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ มาหาอะไรรับประทานกันก่อนอ่านะลูกๆลูกสาวนะครับ คุณจำเนียรคุณคำศักดิ์นี่มีแต่ลูกสาวนะแล้วก็วันนี้ลูกเขยนะเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
นี่นะครับผม
เออนะ
วันนี้คือวันฉลอง
จากประเทศอินเดีย
ฉลองกฐินนะครับ
เออ ก็ประเทศอินเดียเขาก็ใช้นมัสเต
ไปทอดกฐินกันวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี้นะครับ ที่วัดเขาบวชนะครับผม
นะนมัสเต <laughs> นะสวัสดีครับนะภาษาอินเดียก็นมัสเต เนปาลอินเดีย
เดินมาสองรอบแล้วครับพี่ เดินมารอบที่สาม
เอาเชิญครับมารับประทานอาหารกัน
ยังครับ ยัง ข้าวสารกันนะ ขอบคุณครับ
อ่าคุณ อ่าคุณติ๋งคุณเปียนะอยู่ด้านหน้านู่นทานข้าวกันนะ
ไม่ได้ได้ครับขนมถังแตก
นะวันนี้คุณยอมเอา
เดี๋ยวมาลองชิมขนมถังแตกก่อน
ขนมถังทอง นะมาบริการแจกหน้าบ้านนี้ด้วยนะครับ นะใครรักใครอยากจะรับประทานอาหารว่างเชิญเลยนะครับ
เอาได้ด้วยเหรอ
นะ
ไม่มีใครหยิบเลย
ใส่มะพร้าวมันมีหลายไส้นะ
อ่าจะเป็นขนม ถังแตก
แจกก็ไปตามโต๊ะแล้วค่าเวลามาดนตรีจะออก
นะที่ หลานยอมนะครับ แล้วก็หลานโบได้นำมาบริการ ให้รับประทานกันฟรีๆเลยนะครับ
บอก
หลายท่าน หลายๆท่านเอามาหนึ่งชิ้นแล้วบอกไม่พอนะ
ถังทองว่าเอาอันนี้ตังน้อง
ไม่พอเพราะว่ารสชาติอร่อย ส่วนด้านในนี้ก็มีไอศครีมนะอีกฝั่งหนึ่งนะจะมีขนมจีนน้ำยาอร่อยๆเลยเข้มข้น นะครับไปรับ ขนมจีนน้ำยารับประทานกันได้เลยเสิร์ฟตัวเองนะตักเอาเลยนะ ต้องการมากน้อยขนาดไหนก็
งานฉลองกฐินนะครับผม
ดูเอาตามอัธยาศัยเลยนะ
ตอนนี้ถ่ายภาพบรรยากาศงานฉลองกฐินครับ จะไปทอดกฐินกันวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ที่วัดเขาบวชครับ อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับ ใครมีโอกาสได้แวะไปเที่ยวก็แวะไปทำบุญกันก่อนได้นะครับ
ตอนนี้ใกล้จะสิบโมงแล้วนะ แล้วก็อากาศในวันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้นะเวลานี้อากาศร้อนกว่าวันนี้เยอะเลย ที่นี่นะ เมื่อวานนี้ ดูถ้าวัด วัดอากาศกันแล้วเมื่อวานนี้ร้อนกว่าวันนี้มาก แต่วันนี้ยังมีลมพัดเย็นสบายแล้วก็ หลังแดดจะจัดก็จะเป็นบางช่วงบางระยะนะ อาขอเชิญครับคุณทิพย์มามามา มา อายินดีต้อนรับนะครับ คุณทิพย์เขาแก่น
มีอะไร เลาะมาเลาะแกกันเลย ไม่ได้มาเจียกลายแม่ตัวจีนจีวอดตัวตัวแม่ตัวเองจีนจีมา
มีการเสิร์ฟไอศกรีมอยู่ครับ
ใครจะขึ้นไปด้านบนนะเดี๋ยวจะถึงพิธีส่งแล้วก็
ถุงขยะอยู่ไหน
ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับตอนนี้เหลือประมาณสิบนาทีจะสิบโมง
วางงี้นะไม่ได้กินนะเนี่ย ขนมถังแตก
ประมาณประมาณนะ
กินร้อนๆก็ไม่กิน
ประมาณสิบ สิบนาทีก็จะถึงเวลาสิบโมงนะ พระคุณเจ้าต้องไปรับไหม นะไปรับหรือมาเองนะลองดูด้วยนะ
คนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรครับ
รับใครจะรับ
ตอนนี้คืองาน
นะใครจะทำหน้าที่ตรงนี้นะ
ฉลองกฐินนะครับจะไปทอดกฐินกันวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
ว่าถ้าพระมาเองก็
ผมที่วัดเขาบวชครับ
ดูว่า
อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะครับ
จอดรถตรงไหนได้สะดวกนะก็ลองดูนะฝากให้ฝากให้
พระใกล้มาแล้วนะเนี่ย
ยอมช่วยดูด้วยนะหรือไม่ว่า
นี่หนูดีก็มาแล้วหนูดี
ผักเปียเหมือนกันหมดเลย
นี่ไงพามาแล้ว
เรา
อ้าวไม่ได้ อืม
ไหนพระตัวทีดีบ้า
ในฐานะ
บอกตัวทีอะไรพระ
อยู่ในฐานะของเจ้าภาพนะ ก็ช่วยกันดูแล ความเรียบร้อย นะต้อนรับ
อร่อยครับ ขนมถังแตกอร่อย
ท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมานะครับ
แล้วเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะลูก ร้อน
ติดใจครับ ขออีกสองได้ไหมครับ
ได้ครับแป๊บหนึ่งนะครับ ทานได้อยู่เนาะ
ได้ครับอะไรครับชิมนิดนึง ปกติขายที่ไหนครับ
อยู่ต่างจังหวัด
อ๋อ ยังไม่ได้ขายที่นี่ใช่ไหม
อ่าพระมาแล้วนะ อ่าคุณพี่สมพงษ์ศักดิ์บริบูรณ์ที่อยู่ด้านบนครับ นะตอนนี้พระคุณเจ้าเดินทางมาแล้ว ก็ฝากคุณพี่สมพงษ์ด้วยนะน้ำร้อนน้ำชาน้ำดื่ม
ก็ถามพี่เขาเขาขายที่ไหนปกติขาย
น้ำดื่มถวายพระเอาใครดูแลน้ำดื่มแล้วเตรียมน้ำดื่มถวายพระ อ่าวันนี้พระเอารถตู้มาเองนะวัดบางกะดี
ตอนนี้พามาแล้วครับ พาวัดบางกะดี
กราบขอกราบ ขอนมัสการกราบ พระคุณเจ้านะจากวัดบางกะดีนะครับ ครับขอกราบอาราธนาขึ้นด้านบนบ้านเลยครับนะตรงนี้ เดินตรงตรงนี้เลยครับ นะแหวกช่องทางสักนิดหนึ่ง นะแล้วก็ลูกศิษย์ก็ตามเอาน้ำขึ้นไปถวายพระนะ นะก็ยังเหลืออีกหนึ่งรูปมั้งนะพระอาจารย์มหามนไพรจากวัดแสมดำ นะครับ
อันนี้มันใส่ไข่ป่ะแป้ง แป้งใส่ไข่ป่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจได้ใช่ไหม
เจได้เจมะพร้าวได้
เออบอกอยู่ว่าเจได้ ข้างบน นี่เราใส่นี่ข้างบนก่อน เอาผู้ใหญ่ข้างบนน่ะพอมาเขาจะกินจะมาแก่ๆให้เขากินไปรองท้องกันไป
เอาเอามาแค่
คนแก่ๆบางทีเขากินเช้าเช้าไม่ลง
ขอบคุณครับ
ได้ขนมนะเขาจะได้นั่น
มาขอเชิญนะครับก็ตอนนี้พระคุณเจ้ามาถึงแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาก็ เข้ามานั่ง ด้านในนะตามโต๊ะต่างๆนี้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ
เนี่ยหนูดีหนูดีเหนื่อยหนูดีทำงานหนัก
ก็ขอ อนุญาต งดใช้เสียงประชาสัมพันธ์ด้านล่างนี้ไว้
ร้อนอยู่นะ
นะเพื่อโอนเสียงไปด้านบนนะขอเชิญคุณพี่สุนทรทรัพย์บริบูรณ์ที่ช่วยดูแลด้านบนด้วยนะครับแล้วก็
จับหูตรงนี้มันร้อนอยู่ จับตรงนี้มันร้อนอยู่ อันเดียวหรอก เนี่ย
พร้อมที่จะ
นี่หนูดีมาร่วมงานนะครับฉลองกฐินนะครับถ้า
ดำเนินการ เกี่ยวกับเรื่องพิธีสงฆ์ได้เลยนะครับ
คนที่มาทำไม อาจจะไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรนะครับ งานฉลองกฐินนะครับ ที่จะไปทอดกฐินวัน เสาร์อาทิตย์นี้นะครับที่จังหวัดอ่างทอง วัดเขาบวชครับ จะพาเดินไปดูข้างบน เดี๋ยวเดินไปดูข้างบนบ้านนะครับ
คนเต็มป่ะวะคนเต็มป่ะนั่งได้ป่ะ
นี่ครับ
เดินโชยไม่ก็รุมรุมโล
เช้าได้ เมื่อเช้ามานี่เก้า ทั้งพระเจ้าวันนี้ก็สิบ เนี่ยการสิบ ไม่เป็นไร แม่บ่าย
ไม่รู้อ่ะนิมนต์แล้วอ่ะเขาบอกเขารับปากแล้วอ่ะ
อันนี้เป็น
มันจะมาเอง
วันงานฉลองกฐินนะครับผม จะไปทอดกฐินวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับที่จังหวัดอ่างทองนะครับวัดเขาบวชครับ
ไม่ไหวเจ๊ไม่ไหวเจ๊ ใช่ อ้าวสวัสดีจ้าสวัสดี
ใครที่ไปเที่ยวจังหวัดอ่างทองนะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับแวะไปทำบุญด้วยกันได้นะครับที่วัดเขาบวชนะครับ งานทอดกฐินนะครับ ที่วัดเขาบวชจังหวัดอ่างทอง
กล้วยชุดเท่าไหร่กล้วยชุดเท่าไหร่ พร้อมช้อนนะ ต่างหากเหรอ สิบห้าบาทเอง
เด้ ไง ดูเหมือนเหนื่อย เหนื่อยแล้ว
กล้วยยี่สิบช้อนสิบบาท
เมษา
จับต่อยนะ ซ้ำเนี่ย ซ้ำเนี่ย มาจะเป่าแย่ใจงูใจได้ละเกินซอยพร้อมกันใจ
วันนี้เป็นงาน ฉลองนะครับผมงานฉลองกฐินนะครับผม คนที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่รู้เป็นงานอะไรครับ งานฉลองกฐินนะครับ ไปทอดกฐินวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ วัดเขาบวชครับ
แก แกเอาเนาะแกเป่าแย่ใจงูใจเกินซอยพร้อมกันนะใจ เอากา สา เอากา สา เอากา
เอ่อ
สา แนเมาตาสา
เสียงพระเทศน์นี้เป็น
แพแกเวตา
เสียงพระเทศน์แบบภาษามอญนะครับผม
อะระหะตา สัมมาสัมพุทธัสสะ
มอญบางกะดีครับ
แนเมาตาสา เวตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะแนเมาตาสา แพแกเวตา อะระหะตา สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมิเน สักกะเรเน ปุทโธ อภิปาเจยเม อิมิเน สักกะเรเน ธัมโม อภิปาเจยเม อิมิเน สักกะเรเน สังโฆ อภิปาเจยเม
คนที่เข้ามาใหม่นะครับ วันนี้คืองานฉลอง
อะ ระหังสัมมาสัมพุทโธ
กฐินนะครับ งานฉลองกฐินจะไปทอดกฐิน
ภะคะวะ
ที่วัดเขาบวชนะครับยี่สิบห้ายี่สิบหก
พุ ทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ตุลานี้ครับ วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ
มิ สาวายคา ตา
เสียงพระเทศน์อยู่นี้ก็คือเป็นภาษามอญนะครับ
ภะคะวะตาธัมมั
อันนี้เป็นวัดมอญครับมอญบางกะดีนะครับผม
ง ธัมมังนะโมสามิ สาวปะตายปอนนาวแพแกเวตา สาเวกาสองเธอ สองของแน่แม่ไม่ เกินซอยพร้อมกันนะจ๊ะ เอากา สา เอากา สาเอากาสา แม่ยมผลเต ตัสรเนเนสะ ปนจะซอยเลนิเยจาแม่ ตุตายม แม่โยมพลเตตัสรเนเนสะอาปอนจะซอยเลนิยจาแม่ ตาตยมปอยแม่ยมพลเตตัสรเนเนสะอาปอนจะซอยเลนิยจาแม่ พลเต ยะตายละบาน หันสารนะแกแม่เนี่ยปอยซอยแม่ซอยอัตตันก็ไปได้ยกำลัง ก็ได้เงินเก็บแมงมัวโลตะวะดงโถซอยละเมนูกับปันวิจานิระเอา
นี้ผมขอจบไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ภะคะวะโต